บรรยากาศครับสนามอีน่าตอนนี้เขาก็หว่านเข่าแล้วครับ หว่านเข่าเรียบร้อย นี่ก็เห็ดบ้องย่างมาถ่ายรูปแล้วครับ นะครับมันลองติดตามบ้างครับใครอยู่ใกล้ๆกับแวะมาเยี่ยมมาชมได้ครับ หว่านเข่าเรียบร้อยครับตอนนี้เปลี่ยนเป็น จากสนามฟุตบอลกลายเป็นทุ่งนาแล้วได้ครับเด้อตอนนี้ ไปผ่านไปผ่านมากับแวะมาเยี่ยมชมได้ครับ สนามห้วยไร่อีลีน่าเขาคือเก่านี่แหละครับ
โอ้จังหวะ
จนบ่นอนยังบ่ปาก
โอ้มันย่นมาทางยาจะทางบ่ไปว่านอนดิ
อันนี้ก็เป็นสนามนอกครับสนามอีลิตี้ครับ ก็สิเห็ดมีบันไดงูครับบันไดงู ข้างนอกก็ว่านเข้าแล้วคือกันครับว่านเข้าเรียบร้อยครับ เมื่อนี้ก็บรรยากาศฝนตกเย็นๆครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็พ่อตายครับคือเก่าครับเพิ่นมาดูแลสนามมาปรับปรุงมาอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ครับ
พอได้ตั้ง ปูท่าอีนี้คือถ้าเอาโมเมนต์แต่ละมือ ฟ้าผ้าเนี่ยตายหลายแล้วก็บอกเลย
อันนี้ก็เป็นมุมบนนะครับ นี่นะครับข้างหน้าก็จะวานเขาเรียบร้อยครับก็สิมีบันไดเข้ามาจากร้านกาแฟเข้ามาข้างในครับอันนี้ก็สิปลูกข้าวครับ น่าสิมือสองมือข้าวก็เริ่มขึ้นเริ่มเขียวแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศก็ดีครับมื้อนี้ฝนตกครับ ใครก็ผ่านไปผ่านมาเส้น เอ่อสว่างแดนดินบึงกาฬก็มานี่ครับผ่านจากอำเภอเจริญศิลป์มา สว่างมากครับมานี่นะครับ มาแวะ ชิมกาแฟ กาแฟน้ำอ้อยครับ อยู่สนามอีนาเขานี่นะครับ อันนี้ก็บรรยากาศนะครับฝนตกครับบรรยากาศดีครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งใหม่ตอนเข้ามันขึ้นครับ ฝากติดตามครับ
กับเรือเนาะ แต่ว่าแตะกี้เขาเจ้าเอาเหล้าเป่าเด้
มีแต่เราหละ
เราก็ว่า
สิมาอีกโยฝนกูสิทั้งบ้านเฮามาแล้วตกแล้วบาดทั้งบ้านบาดนี้จังแม่นตก เออมันหมดมือหมอกหมอกไว้ละเด้ บ่แม่นตกอยู่นี่แหละ แล้วก็สิมาหาเฮาบาด เด้เบิ่งทงเด้มันไปเลยลม ลมพัดเฉลียงมาหาไทเฮาเลย ว้าย โอ้ โอ้ รักไปสักไพ่